ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
ไส้ตัวนี้ถอดมาดำเหมือนกันนะครับดำ นี่ดำ แต่น้ำมันไม่ดำ เดี๋ยวถอดไส้เดอร์มาดูครับ ไส้เดอร์ถอดมาแล้วครับ ดำนะครับดำ ถือว่าดำส่วนบน ดำ แต่น้ำมันคอมไม่ดำแต่ตัวนี้มันดำก็สกปรกนี่ก็ถือว่ามันตันนะครับมันตัน โอเคเดี๋ยวไปล้างก่อนครับไปล้างก่อนจะล้างแผงคอนเดนเซอร์ครับ สภาพแผงก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวล้าง ไล่ฝุ่นออกก่อน ไล่น้ำก่อนครับ โอ้ ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ ดำนะครับดำ ได้ด้านหลังออกไปก่อนครับได้ด้านหลังไปด้านหน้าก่อน นี่คือด้านหลัง เดี๋ยวลงน้ำยากันครับ ครับแอร์ไม่ดี มาที่นี่ครับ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  ล้างแผงลงน้ำยาแล้วครับ ไล่น้ำนะครับไล่น้ำแล้ว ลงยาครับมันขาวขึ้นนะครับ ลงยาแล้วก็ล้าง ก็ขาวขึ้นนะครับ ตอนมันที่ดำนะครับ ดูน้ำดำนะครับน้ำดำมากเลย น้ำดำมากนะครับ อันนี้คือด้านหลักนะครับด้านหน้ายังไม่นี่ เอาด้านหลังก่อน ด้านหลังก่อน แต่น้ำนี่ดำมากเลยครับ แต่ล้างมาก็เปลี่ยนสีเลย แผงนี้ แผงก็เริ่มผุแล้ว แผงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับ โอเคแล้วด้านหน้านะครับด้านหน้า แผงนี้เปลี่ยนมาแล้ว ตั้งแต่ปี64นะครับเคยเปลี่ยนมาแล้วปี64เปลี่ยนเดือน วันที่5เดือน2ปี64แต่เป็นแผงปาโก้ น้ำยาไปแล้วครับด้านหน้านี่ด้านหน้าลมยาแล้วกี้ลืม ฉีดก่อนเลย ล้างก็ขาวขึ้นครับเนี่ยเห็นไหมกระบอก ไดเออร์ก็ขาวขึ้นเยอะครับขาวขึ้นเลย ล้างก็ขาวขึ้นเยอะครับ ขาวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ครับ เราไม่ต้องก็ได้ครับไม่ต้อง โทนเราใหม่นี่ของใหม่ถึงของเก่าของเก่านี่เก่าจริงๆครับเก่าจริงๆเก่าจริงๆสีซีดไปเลย เหมือนคนป่วยเลย นี่ของใหม่ ตะแกะก่อนครับของใหม่กับของเก่า ใส่แล้วครับใส่แล้วครับใส่ในรูนี้แหละ ใส่ไว้ในรูนี้นะครับแล้วหยอดน้ำมันก่อน หยอดน้ำมันก่อนเรียบร้อยแล้วครับ หยอดเพื่อให้มันหล่อลื่น จะใส่ง่ายกันสนิมด้วย โอเค แล้วใส่แหวนล็อก นี่นะครับน้ำมันคอมเทมาก็เหลืองอ๋อยเลย มันคอมเหลืองอ๋อยแต่ไม่ดำ นะครับนี่น้ำมันคอมเหลืองๆเนี่ยแสดงว่าน้ำมันคอมหมดสภาพหมดอายุ จะเปลี่ยนใส่น้ำมันคอมแม่ก่อน ก็เหมือนเดิมครับเดนโซ่ผมก็ต้องใช้เดนโซ่ครับ แต่เติมน้ำมันคอมก่อนเติมน้ำมันคอมครับ โอเค โอเคจะล็อกให้แน่นแค่นั้นเองครับล็อกให้แน่น ก็ใส่ในรถได้เลยครับ
ผมนี่ก็ ใส่ control วาล์วใหม่ใส่ กิ๊บล็อกไว้แล้วครับหรือว่าแหวนล็อก นี่กัดแน่นแล้ว ที่ถ่ายน้ำมันคอม ตัวถ่ายน้ำมันคอมออกนะครับ นี่ก็เติมน้ำมันคอมเรียบร้อยล้างเรียบร้อยครับล้างก็ได้ประมาณนี้ก็ขาวขึ้นเยอะนะครับ นี่ก็ขาวขึ้นเยอะ ก็ขาวขึ้นเยอะเหมือนกันครับ ตอนมาในคราบน้ำมันจะ เกาะเต็มเลยครับ โอเคได้เสร็จแล้วครับ